สวัสดีจ้า มื้อนี้พี่ฟ้าสิพาไปเบิ่งต้นถั่วสีเหลือง ต้นถั่วลายจ้า เทิงสวนมีอยู่ต้นเดียวนะคะ มันแปลกดี ก็เลยพาไปชมจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง ใบที่มันขึ้นมา มันจะมีอยู่สามใบเนาะ สามซีก มันสิมีสีเหลือง สีเขียว แล้วก็สีเหลืองล้วนๆ นะคะ เบิ่งเด้อเพื่อนๆ นะ มันจะแปลกหน่อยหนึ่ง พี่ฟ้าเอามาให้เบิ่ง สวยงามตามธรรมชาตินี่ค่ะ มันจะมีสีเหลืองๆ สีลายๆ แล้วก็สีเขียวออกเหลืองๆ ในจักหน่อยหนึ่งเนาะ มันเป็นแปลกมาก ทั้งสวนมันสิมีอยู่ต้นเดียว ก็เลยนำมาให้ชมกัน เบิ่งเป็นผ่อนคลายไปเนาะพี่น้อง มันสิมีทั้งต้นมันสิเป็นลักษณะนี้หมดเลยจ้ะ น่ารักน่าชังนะคะ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ถึงเดือนเนาะ ต้นนี้ยังบ่ทันได้ถึงเดือน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบัดนี้ต้นที่มันใหญ่แล้วเนาะ ตอนนี้ใหญ่แล้วพี่น้อง ทั้งสวนเป็นลักษณะนี้หมดเลยนะคะ เฮาสิไปเบิ่งต้นที่มันใหญ่ ว่ามันสิเป็นจั่งใด มาฮอดต้นแล้วพี่น้อง นี่ต้นมันใหญ่เต็มที่แล้วจ้า ได้เดือนกว่าๆ แล้ว สีเหลืองนั่นหายไปเหลือนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ สีมันแล้วก็มันผลผลิตถั่วฝักยาวนี่ก็จะออกมาเป็นสีเขียวคือหมู่หมดเลยจ้า แล้วก็สีเหลืองก็ค่อยๆ หายไป วันนี้มาคลิปสั้นๆ นะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
Are we dreaming? Are we dreaming? Are we dreaming?